สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บไบโอเมตริกหรือข้อมูลชีวภาพสำหรับวีซ่าออสเตรเลียนะครับผมก็จะช่วยให้ท่านประหยัดทั้งเรื่องเวลาการเดินทาง และก็ค่าใช้จ่ายได้มากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ครับแนะนำให้ดูจนจบนะครับ เพื่อที่ให้คุณได้ประหยัดทั้ง 2 สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ อันดับแรกนะครับ สถานทูตออสเตรเลียเนี่ยแจ้งบนเว็บไซต์ Australian Embassy Thailand วันที่ 30 September ที่ผ่านมานะ ว่า ตั้งแต่วันที่ 30 September เนี่ย เราจะ เก็บ biometric ผ่าน ออนไลน์ได้ ก็คือผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับผมคือทำที่บ้านได้เลยนะครับ แค่มีพาสปอร์ต แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขา require นะครับก็การกรอกข้อมูลเนี่ยไม่ได้ยากไปเข้าไปดูมาคร่าวๆแล้วนะครับผมก็มันก็จะมี step by step บอกนะครับว่าต้องสแกนพาสปอร์ตตอนไหนต้องถ่ายรูปตอนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่หัวใจหลักๆก็คือสิ่งที่ก่อนหน้านี้มันเป็นมา มันถูก replace โดยระบบใหม่ ซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียเงินประมาณ 800ถึง1,000 บาทในการเก็บ biometric แต่ละครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเดินทางไปที่ VFS Global เนาะแต่ก่อนอยู่แถวนั้นนะตอนนี้ปินไม่แน่ใจอยู่แถวไหนแหละ ก็ เสียตังค์ครั้งละ 7-800 นะครับ ก็มันก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแหละ ค่าเดินทางส่วนหนึ่งเราต้องลางานไปอีกนะครับ ตอนนี้แค่มีพาสปอร์ตใช้มือถือใช้แอปของที่เขา provide ให้สแกน แล้วก็หลังจากนั้นก็แค่นั่งรอผลนะครับ เป็นอันว่าประหยัดได้หลายช่องทางนะครับผม เดี๋ยว แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมันจะมีทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ ทั้ง Android ทั้ง iPhone Apple แล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าเข้าไปทำตาม step by step instruction ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังขอวีซ่าออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ขอให้ทาง คนที่บ้านที่รับชมอยู่เนี่ยขอวีซ่าได้อย่างราบรื่นนะครับผม แล้วก็สำหรับ วันนี้ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ